เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเนี่ยวันนี้กับผมกับTonKungอีกแล้วกับเกม PointBlank นะครับก็วันนี้ผมมา เปิดกล่องบาเหลดนะครับก็เพิ่งได้มาจากการทำกิจกรรมวันนี้เองนะครับก็เขาให้มาจำนวนสี่กล่อง ผมเติมถึงนะครับก็ มีสี่กล่องนะผมจะใช้สูตรการเปิดแล้วกันนะ ผมจะถอดตัวละครออกนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับถอดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เป็นสไน ครับ โอเค โอเคครับเริ่มได้เลย กล่องแรกว่าไง จงได้บาเรตสามสิบวันสามร้อยห้าวันก็ได้สามร้อยสิบห้าวันจงมามา โอเค เอาละ ได้บาเลตบาเลตบาเลต อาหายไม่ได้ โอ้โหได้อะไรเนี่ย กล่องต่อไปครับ กดปุ๊บ บาเลตบาเลตบาเลต อ้ายเชแท็ก เอ็ม สองร้อย จี เอส แอล สิบวัน เสียเวลาเปิด บาเลตบาเลตขอได้บาเลตก็บาเลตโอ้โห บาเลตหายไปไหนหมด บาเลต ก่อนท้ายนะขอร้องเด็กบาเลตขอบาเลตก็เพียงพอแล้ว บาเลต บาเลตบาเลตจงมา บาเลต บาเลต บาเลตบาเลตบาเลต โอ้โห เจ๊งเลยไม่ได้นะฮะ ได้ โอ้ได้ L วัน สีดำสามวัน โอ้ แต่ว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลนะฮะ ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบใหม่TonKungคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับก็วันนี้ ได้บาเลตไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย